ครับผมก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเว็บไซต์ธุรกิจออนไลน์ก็จะมารีวิว อ่าสินค้าสวยๆให้กับลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ผมก็วันนี้จะมารีวิวเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ อ่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดพับได้นะครับตัวนี้ มีไฟหน้านะครับ มีไฟเลี้ยวมีแตรนะครับ ผม มีเบรกหลังนะครับ เป็นแบบมือบิดนะครับ ผมมีไฟหน้านะครับ ตะกร้าถอดได้นะครับ มีอะแดปเตอร์ชาร์จตัวใหญ่ให้หนึ่งตัวสามารถชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปนะครับ ผม นะก็มาดูวิธีการเล่นนะครับ <coughs> อันดับแรกเป็นสวิตช์เปิดปิดแบบเป็นกุญแจนะครับ นี่ให้สองดอกนะครับผม เปิดหนึ่งแรกนะครับ ไฟหน้าจะไม่ติดนะครับผม ถ้าเปิดทั้งสองไฟหน้าก็จะติดนะครับ นี่นะ ครับตัวนี้เป็นเบรกนะครับ เบรกหลังนะครับผม เป็นแบบมือบิดนะฮะ ก็บิดเบาๆมันก็จะออกตัวออกตัวเบาๆนะครับ บิดเร็วก็ออกตัวเร็วนะครับผม รับหนักได้โดยประมาณแปดสิบกิโลนะครับ โดยประมาณเลยนะครับผม ความระยะทางก็เกือบเกือบยี่สิบโลนะครับผม นี่ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ครับ ไฟเบรกนะครับผม นี่ครับ พับได้นะครับ เบาะยืดได้นะ ยืดขึ้นยืดลงได้นะครับ พับเก็บได้นะ ไม่เปลืองพื้นที่นะครับผม นี่ครับอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ชาร์จกับไฟบ้านนะครับผม รูชาร์จอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะ รูชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ สวยมากครับคันนี้ เป็นล้อยางขนาดแปดนิ้วนะครับ เนี่ยเป็นแบบสายพานนะครับผม เป็นเบรกดัมนะครับตัวนี้ ครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ที่เบอร์ศูนย์แปดห้าครับศูนย์สี่สองสี่ เก้าสามศูนย์นะครับ ย้ำนะครับศูนย์แปดห้าศูนย์สี่สองสี่เก้าสามศูนย์ ทา <coughs> งเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับผม นะก็ ลูกค้า ข้องใจใดๆก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม นะฮะก็ หรือเข้าไปดูสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทอยมาร์เก็ตออนไลน์ ดอท คอม ได้นะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผมอ๋อยังมีบริการหลังการขายนะครับผมรับ อ่า รับซ่อมรถแบตนะครับผม แล้วก็ จำหน่ายอะไหล่จักรยานนะครับผม อุปกรณ์เด็กเล็กนะครับ มากมายเลยนะครับผม นะก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมเนาะถ้าทางเรามีสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้า ได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผม วันนี้ก็ต้อง ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ